สวัสดีครับ คลิปนี้เผื่อใครมีปัญหาหูฟัง เสียงไม่ออกนะครับผม ก็ ผมมี 3 วิธีมานำเสนอนะครับผม ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ วิธีแรกนะครับผม เช็คก่อนนะครับผม นี่เช็คนี่เลย เช็ค ว่าหูฟังเราอ่ะ มันไม่พังจริงหรือเปล่า ให้ลองไปเสียบคอมพิวเตอร์เพื่อนหรือคอมพิวเตอร์ที่ออฟฟิศอะไรก็ได้นะครับผม คือไม่ว่าจะเป็นวิธีอะไร แต่ถ้าหูฟังเราพังเนี่ย มันก็ไม่หายครับผม เรามาต่อกันที่วิธีที่2นะครับ วิธีที่2เดี๋ยวสักครู่นะ เริ่มมาเลยครับผม ให้เราเข้าไปที่ ตรง Windows นี้นะครับ เดี๋ยว หามาไม่เจอ อ่ะ มาละ คลิกขวานะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ Setting ครับ เมื่อเข้าไปที่ Setting แล้ว เข้าที่ System เข้าไปที่ Sound ครับผม แล้วก็ Device Property คืออาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่คุณเผลอไปทำให้ Disable ตรงเนี้ย มันกดติ๊กถูกนะครับผม ถ้ามันติ๊กถูกอยู่ คุณก็แค่กด คลิกถูกออกไปครับผม นี่คือวิธีที่2นะ ส่วนวิธีที่3ก็ตามนี้นะครับ วิธีที่3นะครับผม ให้กดคลิกขวาตรง Windows แล้วก็ Device Manager ตรงนี้ครับผมให้กดคลิกซ้ายตรงนี้นะ Audio Input and Output อันนี้ขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็เครื่องละ บางทีมันจะขึ้นมาเป็นหูฟังขึ้นมา3สัญลักษณ์เลยนะ แต่ว่าไม่ว่าจะขึ้นมากี่อันเนี่ย คุณกดคลิกขวาครับผม คลิกขวา Update Driver ครับ เนี่ยมันจะหาอัปเดต ที่ล่าสุดนะครับผม อันนี้สำหรับผมเนี่ยก็อัปเดตไปแล้วครับผม already install ครับ อันนี้ก็ต่อมา speaker update driver คือนี้ผม อัปเดตไปแล้วนะครับผม คือต้องบอกว่า บางทีหูฟังของคุณอ่ะ มันจะขึ้นแบบเป็นรูปหูฟังเพิ่มมาอีกเลย ก็ให้กดคลิกขวาแล้วก็อัปเดต driver เหมือนกันนะครับผม ก็ลองนำมาลองวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม 3 วิธี ถ้าไม่ได้อย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ผมทำประจำนะครับ เวลาหูฟังไม่ออก ก็ลองค้น YouTube หาวิธีอื่นที่ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นทำก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ